อ่าแล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยฮะ ตอนนี้กำลัง อยู่กับรายการ REDPLICKROCK ฮะ วันนี้มา cast HON มา cast Scout กัน โอ้โหแดม โอ้ เอาเลยเหรอ โอ้โห เร็วว่ะ โหดโหด เปิดเกมมาแดมก็เวลสามเลยทีเดียวนะฮะ ถ้าเจอจังหวะนี้ ดีนายไป โอเค วันนี้จะมา cast Scout จะเก่งเก๋ากากเกียนยังไงก็ เอ่อ เดี๋ยวตามศัพท์เรา เอ่อ เก๋าเกม กากเกียน เก่งกง ยังไงก็รับชมครับ ตามศัพท์แม่กอนะ แอนแมนนี่เขาบอกว่าถือเป็นตัวที่อันตรายเหมือนกันนะ เขาบอกว่าหวานสเกลจะเพิ่มระยะในการมองเห็นเพิ่มขึ้น แล้วก็ แต่ว่ามันจะปรับค่าความเร็วของการสับในอันเนี้ย อ๋อสี่ครั้งเหรอวะ เดี๋ยวนะไหนผมลองหน่อย อ๋อเออสับสี่ครั้งอะแต่ว่าเบา จะช้ามาก แต่ว่าเวลสี่ถึงจะสับได้ เต็มสี่ครั้ง ก็ดีนะ รวมวงเก็บยังโอ้โหได้ damage มาเลยแดมมาเลย ได้ damage อย่างนี้ก็แย่สิครับ
โจมตี
พิดเคหวานหาย
โจมตี
กำโทษกำโทษ เดี๋ยวมันมาละ เอาไหมเอาไหม หวานได้แล้วหวานได้แล้วเดี๋ยวหวานให้ รีเตอร์มากลับครับ เที่ยวต่อ ลืมปล่อยมันไปครับ ต่อแล้วต่อแล้ว ต่อแล้วฮะ กรีเตอร์ รอฟาดแส้อัดมันอ่ะกดเล่นอ่ะ ได้ปะ มึงพิมพ์อะไรเออหรือว่าได้ ได้ได้ เออรอพระแช่อัดมันอย่างเดียวอะกดเลนอะ มันก็จะมาดีๆ
One of your structures is under attack.
แมนแมนเวลหกแล้วนะ โอ้เงินเยอะไป ลาดคลิปได้เยอะ ครีเอเตอร์ยืนด้วยกันเงินเท่าไหร่สองร้อยเอง <coughs> น่าสงสารครีเอเตอร์นะ
One of your structures is under attack.
เออฟ้าแสบเหมือนกันอะ
Serial killer.
ฟ้าแทงอะไรเกเรเตอร์ สู้ๆใครมาวะ ชิปเคฟาสเคนมา ไปแก๊งยังไปแก๊งยังปะปะ เกเตอร์ไปแก๊งยังปะ ปั๊บเลยปั๊บเลยปะไปล่าง ไปล่างก็ไปกลางดีวะกลางไหวไหมนะ กลางไหวไปล่างเลยปะ
Ultimate Warrior.
เอเตอร์มา อ้าว อะไรอ่ะ กูมาล่างบอกไปบน ชิปเค ไม่ฟังกูบ้างเหรอกูบอกมาล่างไอ้เฮ้ มานาไม่มี กลางก็ได้ เอเดเตอร์ เอเดเตอร์อยู่ไหมเนี่ย ไม่เสียเวลาเดินขึ้นเดินลง เอาแล้ว เอาแล้ว ทำอะไร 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 อุ้ย ในฮาวอัดหน้า ไม่เป็นไรครับ เอาไง เอาไง เอาไง
Hold it right there.
อันติอัด อื้อ อย่างนั้นครับ อย่างนั้น อย่า อย่า บอกแล้วอย่านะ แหม ระดับผมสเกลนี่ไม่มีพลาดครับ one shot one kill one shot one kill ขอมาหน้าหน่อย สเกลเนียนล่างครับ แอะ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 ไม่ได้ ไม่ได้
ระวัง
แรมโคตรโหดอะพูดตรง โอเคเก็บรวมกูเก็บก็ได้ครับ
One of your structures is under attack.
แหมคลิปมึงก็ตีรัวๆกันเลยเนาะ <laughs> ขี้รัวๆครับ เอ้ยสับสับเออใช่ครับสับขี้ คิติคอล คิติคอลแบบจึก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  <laughs> เป็นการดันที่รวดเร็วมากครับ ก็จะตายแบบช้าๆและเจ็บปวด ไม่ช้าแล้วครับระดับนี้ ชึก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 อย่างนี้ ตีคืนครับ แล้วเราก็เตรียมหลบ คีย์ครั้งหนึ่ง เออ ตีป้อมไม่ติดคีย์นี่หว่าลืม อยู่ไม่ได้แล้วครับจังหวะนี้ ออกอะไรดีวะ อันนี้ละกันแล้วก็ มันไม่มีบ้อง ไม่ใช่บ้องครับเล็กเล็กเล็กก็เล็กไป
Regeneration.
เนี่ยยืนเวลสบายใจไม่มีใครมายุ่งวุ่นวายกับเลน เลือดจะมีแต่ยังไม่รู้ตัวแค่นี้ นี่ครับกว้างขวางครับเห็นทุกอย่าง สบายใจครับ ชิปเคฟอร์เคนมา
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เดี๋ยวรอกินต้นไม้รอบสองก่อนเดี๋ยวรู้เลย เชียร์แมนแมนมา กัดรอบสองแล้วกู อย่าขวางเลยแตกอยู่แล้ว
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ชิปเค อันติอัดกูว่าแล้ว
Hot Street. Double tap.
โอ้สกิลโคตรแรง กาลาดอย่างเดียวเลยเนี่ยสเกลแหม กากจุง
One of your structures is under attack.
เฮ้ยมานานจะหมดแล้ว เพื่อการไม่กลับบ้านครับ ใช้ น้ำยาให้เป็นประโยชน์โอ้ย โอ้เสียอันตีฟรีเลยกาเดเตอร์เอ้ย กูน่าสงสาร ตรงนี้มันเห็นรูนไหม แล้วถ้ามองตรงนี้อะ หาจุดก่อน เอ้ยเวลไหนเอาเวลสี่สี่อันละ
ขอกำลังเสริมหน่อย
เห็นรูนไหมวะ เออเห็นอยู่มั้ง ไม่กลางนี่วะ
Legion have destroyed a Hellborn tower.
เก็บแมดแมนกัน
ขอกำลังเสริมหน่อย
โอ้โห โอ้โห แดมกวาดรัวๆ แดม damage นี้ก็แย่ครับ ป้อมเลยปะเนี่ย ป้อมเลยป้อมเลยปะ คนมันตายหมดแล้ว โอ้โห เกมนี้แบบแดมโหดมาก ชนะชัวร์ ขอป้อมหน่อย ไม่ได้
Destroyed a Hellborn tower.
เครื่องหมดแล้วนี่วะ ณจุดจุดนี้ครับ ออกของแบบเงินนี่เหลือสะพันทันแหลก เดี๋ยวเราซื้อของยิงไว้บ้านก่อน เอาอะไรอ่ะ เงินพอคอนตันแล้วเนี่ย เอาคอนตันก่อนปะ ดูจะออกคีย์ก่อน ใส่ damage หรือว่าใส่ sup ถ้าใส่ sup ก็ต้อง wind walk ไล่รัวๆก็เอานี่ก่อนแล้วกันครับ โอเคครับแนมมาส่งอ่ะ ส่งลิงมา ลิงมาส่ง ชิปเคโซกวาดรัวๆ อย่างนี้มันก็ต้องอย่างนี้ครับ <laughs> ก่อกวนเนี่ย ขอบคุณครับ เป็นไงล่ะ อย่าบอกแล้ว เอาคลิปมาส่งของแล้ว มันไม่เอาแล้ว ปล่อยไปปล่อยไป กูจะเอา ล็อกไว้ ชิบเค กูตาย โอ้ย ไม่น่า ตายพอแม่งมาสอง ไม่น่าครับ ใครขอเป็นเพื่อนวะ ใครวะ คองกองกองเนี่ย ไอ้กองกอง ไอ้กลองกองอยู่ไหนเนี่ย ไอ้กลองกอง อ๋อ แดมเปีย แดมแดมเปียเห็นสเกลโหด เฮ้ย สเกลเล่นด้วยปะ ตาหน้า อะไรแบบนี้ อีกนานเนี่ย เราจะเกิดเนี่ย สักพักหนึ่งสองวิ โอเค ออกนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ตามมาด้วยไอ้คอน คอนวะ โอเค คอน เดี๋ยวคอน วาร์ปแล้วจังหวะนี้ ฮ่าฮ่า ได้ได้ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า วิ่งไปหาหวานดี หวานเขาอยู่ใกล้ๆหรอก เราแตกก่อน แตกไหม ไม่ อันนี้ไม่แตกหรอก แต่อันนี้แตกเลย
ขอกำลังเสริมหน่อย
นี่ลุลี
One of your structures is under attack.
ลุลีกู แดก
Regeneration.
สบายแล้วกู แหม ชิปเค มันอยู่กันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เอ้ย ล่างสี่
ขอกำลังเสริมหน่อย
เฮ้ย ป้อมตีมันไม่ลดแล้ววะ ว่าจังหวะนี้ เอ้ย กดแตกไปอีกแล้ว ไม่น่าครับ มันเห็นปะ เห็นวะ มันรู้ละสเกลแถวนี้ ถอยแล้วเว้ย อัดหน้าก็ไม่หวั่นนะครับ อึดอีกนิดนึงโอ้ยไม่ได้ แหมตายเลย โอ้ยอีกนานเลยครับ ตายครับอย่างนี้ในจุดนี้ เอ้าแดมเปียก็ตายเหรอติดอะไรตายเหรอติดโดม ติดโดมโคนอสแล้วก็ติด
ถอยไป
อะไรวะ ติดโดมโคนอสแล้วก็ติดอันติฟอร์สเคนหรือเปล่าน่าจะใช่อะ ตีมันดิ แตกปล่อยไป
ขอกำลังเสริมหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเกิดรอเกิดก่อน รอดีนายรอดีนาย สเกลดีไอ้นายฮาวดีนายใช่ปะ
ศัตรูหายไป
อ้าวกูอยู่ไหนล่ะ กูกดแล้วไม่ใช่เหรอ รู้ว่ากูกดผิด น่าจะกดผิดคลิปเคเลยวาร์ปมาบ้านตัวเองเลย <laughs> ยืนอยู่แล้ววาร์ปกลับมาที่เดิม โอ้ซดกันพันเลยไม่รอกูเลย โซมทำอะไรโซ โซมทำอะไร อยากได้อยากโดนใช่ปะ หืมหืม ไม่มีอุปกรณ์มองเห็นนะฮะ ให้กูบังเถอะ
โจมตี
ไป ขึ้นไปเก็บศพครับณจุดจุดนี้ ไม่จุดจุดน้องจุดจุดนี้อะไรวะไร้สาระ <sighs> อ่าพวกแหลมก็จะโดนเอาหาย หายวะ เอาเลยเหรอ แดมแทงเหรอ จุดจุดนี้กูติดหมอกครับ แล้วกูกำลังจะซูมครับกูซูมอัดเลยครับ ไม่ได้ได้ไม่ได้ก็ปล่อยเพื่อนมันเอาไปครับ ขอบคุณครับให้กูบ้างครับเอ้ยอย่ากัดกู
ระวัง
งูแดกเห็ดแล้วกูก็เฟี้ยวแล้วครับ
นี้
เอาเลยบ่เอาเลยบ่เอาเลยบ่
ระวัง
เคไม่เข้าเลยเอ้ยรู้ว่าอัดคลิปวะ <laughs> อย่าบอกนะว่าอัดบอทมัน อัดไอตัวกระดูกอะ <laughs> โคตรฟิลเลยครับเอ้ยจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ จังหวะนี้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 ครับสเกลเหมาสองแล้ว จะเอาอีกฟอร์ตเคน มานาหมดครับไม่น่าเสี่ยง ฟาร์มตีคลิปไป จุดจุดนี้และจุดจุดเมื่อกี้ครับ เอาตีป้อมไป รอด้วย โอ้ยอมแล้วอะแม่กำลังมันเลย ไม่น่า คลิปมีแดมโหดจริงพูดตรง พูดตรงแดมโหดจริง เงินเยอะแยะไม่ได้ออกของออกของอะไรเลย เงินเยอะแยะไม่ได้ทำอะไรเลยก็ โอเคครับมันก็ออกกันหมดแล้วอะเหลือแต่ไอ้ไนท์ฮาวกับเดเตอร์สองตัว พอเป็นเพื่อนได้เลยครับ บัตรลาดอะชอบรูปเหมือนเราเลยอะ <laughs> โอเคครับก็ตายน้อยที่สุดแล้วนะแหมหล่อเลยอะจะไม่มีคนตายน้อยกว่ากูอีกอมรา อมราไม่อยู่ถ้าอมราอยู่ในเกมอาจจะนื่นนานยืดยันกันนี้ก็ได้นะครับโอเคครับก็จบแล้วก็สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีสวัสดีแล้วก็ สวัสดี